สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ค้าลงท่งเด้อจ้า สิมาเอาน้ำให้งัว ผัวใช้มาเอาน้ำให้งัว เบิ่งงัวเนี่ย ผู้ใดสิซื้องัวก็มาติดต่อพ่อเต๋าเด้อจ้า ขายเบิดทุกตัวอยู่เนี่ย ผัวใช้มาเอาน้ำให้งัว สิขายงัวได้บาดนี้ ตัวนี้ก็ขายเด้อจ้านี่ ตัวนี้ก็ขาย ตัวนั้นก็ขาย ตัวนี้ก็ขาย ขายเบิด อ่ะ กินน้ำ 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 มา เอาน้ำให้งัว กิน กิน บ่กินขายเด้ ตัวนั้นก็ขายเด้อจ้า บ่แพงเด้อจ้า บ่แพง ตัวละ 5,000 6,000 ตัวนี้หมื่นกว่าจ้านี่ ผัวใช้ลงท่งสิขายงัวเพิ่นได้บาดนี่ มาเด้อจ้า ติดต่อแม่ติ๋วก็ได้เด้อ วิธีเอาน้ำให้งัว ลากเอา ตัวนี้ก็ขายเด้อจ้า ตัวนี้ก็ขาย อันนี้ 15,000 จ้า งามงาม พุ้นนะ อ่ะ กินน้ำ กินน้ำ